คุณย่าค่ะเอ้ยคือสวยแท้
อีหล่ามาแล้วพี่น้อง
อุ้ยบีบ่เห็นอีหลีแม่คันเห็นบี
ลูกสะใภ้กับทาใหญ่เนาะ
จอดแล้วด้วย
เอา
แต่ว่าเห็นพี่เติ้ลอยู่นางอยู่วังกี้เนี่ย
<laughs>
ลูกสะใภ้
แต่ว่าบ่เห็น
บ่เห็นลูกไผ่อยู่เด้แต่ว่าลูกไผ่ทาใหญ่ลูกไผ่บ่เห็นหยัง
แม่น
อ่าขนาดใส่ขนาดใส่ซีตาด้วยนี่
<laughs>
เออนั่น
ต้องใส่อีก
บ่ได้เหลียวเบิ่งแล้ว
ได้ว่าอยู่
เห็นแต่พออยู่กับไปตีงอาบน้ำอยู่สองคนนั่นมาหอดงานน่ะ
เธอเดินไปอ่ะอยู่ที่หน้ารถบัสอ่ะย่านั่งอยู่ตรงนั้น
เจ๊
พอวิทย์ท่องคาถาองค์หญิงถูกเลขหน้าสามตัวโอนมาให้หนึ่งพันห้าร้อยคะแนน
บอก
โอ้
เก่งแท้ว่ะ
<chuckles> หมานหมานหมานนี่ล่ะ
คือบ่บอกคุณย่าแน่
โอ้ย
เพิ่นท่องคาถาแม่
เพิ่นท่องคาถาแม่
เพิ่นบ่ได้บอก
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงอย่างเดียว
แม่น
ปาดบ่แม่นยาสิได้ทองคือกันติอุ้งอิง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 
เพียงน้ำเลยเพียงน้ำ
เพียงเปิดโป้บักโม่บักแตง
หนูจำได้แต่อันสุดท้ายนี่ล่ะ
เป็น
สองสอง
อาบน้ำไป
พันห้าร้อยนะ
เขาอยู่บ้านน้ำเตย
น้องไปแล้วค่ะ
ไปแล้วนะ
ค่ะไปแล้ว
พ่อวิทย์
ไปหน้าเวที
แล้วก็บินไปเรื่องนี้ครับแมนน้องบัวแห้งหนาวน้องบัวยิ่งจะหนาวนะ
บ่บ่ทันหนาวปานใดดอกตอนนี้เบิกจักหน่อยพุ่นจังสิหนาว
จ้า เรียบร้อยค่ะแล้วก็พวกมันนี่ใส่บนท่านเห็นนางอยู่พอวิทย์
พวกมื้อนี้ก็ย่างไปบางหันเด้
พอวิทย์เพิ่นให้มาง่ายวันเกิดอีก
พวกพวกมันนี่ได้หลายบาทแล้วได้มั้ย
เออ
น้ำข่อยพัน
น้ำยายไล่จักบาท
เออ
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อันนี้หกร้อยอยู่นะผมน่ะ
พูดละยืนยกรถขั้วไปแล้วอีหลาไปแล้ว
ไปน้ำขี่รถไปน้ำ
หึ
ก็ได้เป็นหมูปากหมูเว้าพวกมันนี้สินะ
โอ้ยมื้อนี้นอนหมดมื้อ
เอาอยู่รถคันนี้มัน
มื้อนี้นอนว่ะวัน
ใคร
เก้าอี้
เกิดจะว่านอนว่ะ
รถคันนี้มันเก้าอี้ดูดวิญญาณตัว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คันขึ้นรถปั๊บนี่คันว่าสลบนี่
บอบอบอแม่นนั้นมันชินเนาะขึ้นรถอะนอนรับเลย
อืม
ว่าที่แรกนางบอกแว่ๆอยู่เดี๋ยวนี้เริ่มสิ
ชิน คอยคอยขึ้นรถคอยขึ้นรถคอยรับเลยเมื่อบาทก็นอนบ่นอนเฮือนนอนในรถคือเก่า
มันลึงเนาะ
ยังไงนั่นก็ยัง
มันลืม
อืม
สิมาเรียนน้ำไม่ไปหาแนวกินกันมันเป็นอะไรกับผมมันนี่เลยกันเลย
พูนหุ่น
โอ้ยพูดแล้ว
พากันเข้ามา
อยู่ทางรถขั้ว
ไปพวกเราจะซาวซิ่งอยู่โดนเติบพี่น้อง
ป๋าป๋าป๋าปีใหม่ป๋า
กินไม่กับว่าดีไม่ตัวกิน
ปีใหม่อิหยังก็ได้นั่งกินลูกชิ้นเดี๋ยวนี้
พูดพูดไปกินอันนั้น
เอ้ย
แจ่วห่อนถ้าเป็นแจ่วห่อน กินแจ่วห่อนน้ำพลอยดอก
เขาไม่กินกุ้งเผาย่างปลาหมึกกินแก้วฮ้อน
โอ้
เอ้ยนั่งกินลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยเอาเอา
ผมมันนี้เปลี่ยนชุดแล้วนั่นนี่
ข่อยเตา หาพวงมันนี่ก็ได้
เตาไปเลย โอ้ยยังอ่ะ
เอาสิครับ
เอ้ยพอขั้วแม่
พอวิทย์โอนมาให้ห้าร้อยคะแนนก็เติมให้ค่ากาแฟอีกเลยเป็นหกร้อย
เป็นหกร้อยคะแน
หกร้อยคะแนนครับเอาค่าค่าวันเกิด
น
วันนี้วันนี้ก็ให้ไปละห้าร้อยแล้วเกิดน่ะเดี๋ยวอีกพันหนึ่งเดี๋ยวโอน
ครับ เกิด
เอา
ให้
ครับผม
ขอบคุณพ่อวิทย์
เขาเป็นพ่อวีนะคะที่ให้มาอะไร
ออมสินเหรอ
พ่อวิทย์เด้บ่พ่อวิ
พ่อวีพ่อวี
เอาเอาถ้างั้นพ่อเพิ่มมาอีกเป็นรวม
วิทย์
พันหนึ่ง
กันแล้วเป็นหนึ่งพันเนาะ
โอ้
โอ้ยขอบคุณพ่อยุทธมากนะครับพ่อยุทธขอบคุณพ่อ
วันเกิด
เจ
ยุทธด้วยนะครับผม
เลขบัญชีเท่าไหร่นะ
เจขึ้นใจดีเจ
ขอบคุณพ่อยุทธด้วยนะครับ
เพราะมันใจดีกับลูกสาวอยู่น้ำเนาะที่
ลูกสาวอยู่น้ำครับผม
เออ
เลขบัญชีลูก
เอาไงมัน ซื้อยาสีมหาโพธิ์มัน
ศูนย์เก้าสองเออศูนย์สอง
วางใดเกาะ
ศูนย์สองศูนย์
ซื้อ
เอา
สามเจ็ด
ยาหยัง
ให้มันซื้อยาสีมหาโพธิ์มัน
ศูนย์
แต่ว่าเขาบอกให้ซื้อดอก
สามเจ็ดสองหนึ่งหก
เออ
สองหนึ่งหกเก้าสามสองสี่
เก้าสาม
เก้าสาม
พ่วงพ่วง
สองสี่
พ่วง
เออของพอวิทย์พอวิทย์หกร้อยแต่พอยุทธใส่กระเม็ดติ่งใส่ให้อีกสี่ร้อยเป็นหนึ่งพัน
พ่อวี ขอบคุณมากนะขอบคุณพ่อยุกับแม่ติ่งนะคะที่ให้
ค่ะ
มาอะไรพวงมณีนะคะขอบคุณ
บ่แม่นเด้
วันเกิด
ครับ
แม่ใส่ไว้
แม่ใส่แว่นมาใส่แว่นมาแล้วก็ว่าหนาจังไม่ได้
เออออกดอก เออ
นายวีรชาติ
ใส่ขึ้นมา
<laughs>
นายวีรชาติ
จะเรียน จะเรียนค่ะ
บักวิรชาติ
บ่มี
ขอบคุณค่ะ
บักวิรชาติ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเราอยู่ด้วยกันนานๆค่ะ
อยู่ที่เธอเดี๋ยวว่าอยู่ที่ฉัน
บอกตัวเองนะ
เออ
เขาอยู่มาสี่สิบปีแล้วจ้ะ
เออ
อะไรดู
เธออยู่กี่เดือน
สามปีค่ะอยู่ได้สามปีค่ะหนูก็จะอยู่ไปอย่างนี้
สามปีอยู่ที่ใจค่ะ
อยู่ไปอย่างนี้ครับผม
เออ
ที่พ่อแม่บอกยังหนูหนูสิเสียฟังตลอดก็ที่พ่อบอกครับ
เชื่อฟังเฉพาะตอนบอกจ้ะ
เอาเสียฟังอีหลีเสียฟังอีหลี
หลังจากนั้นก็เริ่มละ
เอาฟังอีหลีดีล่ะฟังอยู่ดีล่ะฟังอยู่
เริ่มละ อยู่บนนอกกูอยู่บนนอกกู
ฟังตัวน้องฟังที่ไหนครับผม
<laughs> อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณพ่อครับ
ไป
ไปไปโหลดคลิปห้า
แม่น้อย อัน
ไปโหลดคลิป
พอวิทย์ฝากมาโอนเขาบัญชีนางเหรอเด้อพันห้า
ไปโหลดคลิป
พอวิทย์พอวิทย์อันอันที่มาเหรียญน้ำเฮาดีๆไหม
ปิดรั้วแล้วนี่หว่า
พอวิทย์พันห้า
เขียนเหรอบ่
นะเขียนไว้บูบูแต่ว่าบอกบอกมองอินแล้วล่ะโอนเข้าบัญชีนางแล้ว
หมอนอิงพี่หมอน
พ่อวิทย์แม่นบ่จ้ะ
พ่อวิทย์
เนี่ย พอวิทย์เป็นตำรวจไหมเดี๋ยวเรามาเหรียญน้ำดีๆนะ
พ่อวิทย์ อ๋อเขียนแล้วจ้ะ
จ้าโอเคจ้า ไปเอาไปหาเนื้อกิน
เพิ่นท่องคาถาได้พะนะแม่หน่อย
ไปใส่
ทองคาถาลูกสาวมันชื่อพี่
<laughs> นี่ล่ะเพิ่นท่องได้เพิ่นเลยโอนมาให้ค่าขนมว่าซั่น
อืมขอให้พ่อมันๆปังๆเด้อจ้า
<laughs>
เอาไปใส่ผู้หนึ่งครับทั้งผู้ผู้หมอไปยัง
ไปเป็นรถคลิปพะนะป้าเฮาไว้พี่
เอามีรถจิบทั้งไหน
มันมี Wi-Fi มั้ง
ฮะ ไดโนเสาร์ตัวบางใหญ่พุ่นเหรอสองตัวสามตัวพุ่นเหรอ
ป้าเฮาไปซื้อ
ทั้งนี้ เป็นนางรถก็เป็นปวดเอวขึ้นได้แม่ว่าเดี๋ยวเนาะนางเข้าไป เยอะนาที คือบ่เดินให้จบเลยยังไงกันนาที
เอากระทายไปอยู่นี่ดิเอาไปไงนี่
เอา คือบ่มีแสงหั่นหรอก
เอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยสมชื่อว่าผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ยหนังมันขันออก
เฒ่าแล้วเฒ่าอีกโอ้
พี่น้องคือหลายแก่
งานฟรีงานฟรี
ว่าหนาว่าบ่ให้ว่า
ต้องเข้าใจว่างานฟรี
ว่าหนาว่าบ่ให้ว่า
เอาว่าก็แต่เฮาสองคนกับพี่น้องอยู่ในคลิปนี่เนาะ งานปิดวิกก็หลายคือกันนั่นล่ะเนาะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
ยัง
ท่องคาถาบัดเดียวแต่พี่น้องลั่งบึมบั่มบึมบั่มมา โอ้คือสิว่าของวัยรุ่นเนาะ <laughs> เฮ็ดใหม่ก็ได้ โอ้ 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 <laughs> ก็สิว่าบักนี่เป็นบ้าบ่ติว่า <laughs>
ตาวะ ไปทางไหนล่ะครับ โอ้ยจิตาเราก็ได้ตั้งแต่ลูกชิ้นไปกินกับเขาว
ลูกชิ้น ย่างไปนี่
ข้างนอกไหม
สุดแล้วน่ะ สุดแล้วสุดแล้ว
อันนี้มันในในโรงเรียนนั่นแหละข้างนอก
เอาย่างไปตัว
โอ้มันไม่มีอะไรแต่มันมีแต่เสียผ้า บ่มีหยัง
หมดแล้วร้านค้า เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง